มาหาหมูเห็นหูหมาหูมานาหูมีหูมีเห็นหมูหนองเห็นหมูหันหูนี้หันดูเห็นหมาหาหมูเห็นหูดีหายประมาณนี้พี่เช็ดโดก็ดีนะเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินเผือกติดทั้งเหงือกฟันชาฟัดฟันฟัดกินฟาดฟัดใช้ไปกันไม่ออกดีไหมนี่
มาพบกันกับพวกเราอีกแล้วนะครับ ทีมงาน3เซียนนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับเซียน3ดูนมโอ้ไม่ใช่ <laughs> เซียน3รูเล็กนะครับผมโอเคครับผมวันนี้อยู่ที่เว็บเดิม asia76 ครับไม่เคยจางหายนะครับ อยู่ที่เว็บนี้นะครับผมเว็บที่ผมชื่นชอบนะครับให้เป็นที่หนึ่งในดวงใจแล้วกันนะฝากถอนรวดเร็วทันใจนะครับ ตอนนี้ผมจะมาบอกทิปอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆเข้ามาหน้าเว็บนะครับสามารถมาดูที่สูตรโกงเห็นไหมครับเพื่อนๆสามารถมาอ่านข้อมูลนะครับหรือว่าข่าวสารต่างๆของทางเว็บไซต์ที่อัปเดตนะครับทุกวันเห็นไหมครับ สูตรโกงหรือว่าข่าวสารเห็นไหมครับเพื่อนๆสามารถศึกษาหรือว่าอ่านข้อมูลได้ ตัวนี้เป็นข่าวสารเห็นไหมครับเขาจะทำการอัปเดตข่าวใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับเห็นไหมครับเพิ่งอัปเดตไม่กี่วันเอง เห็นไหมครับวันที่18มกรานะครับผม2021แสดงว่าเว็บนี้เป็นเว็บที่ อะไรครับมีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารอยู่ตลอดเวลาก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆนะครับให้กับแลกเปลี่ยนความรู้กับทุกท่านละกันนะครับผมเล็กๆน้อยๆเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับผมโอเคครับอย่าให้เสียเวลาไปที่ทางเข้าแล้วก็ufabetเหมือนเดิมเว็บเดิมนะครับในดวงใจนะครับผม เล่นผ่าน asia76 ผมบอกเลยว่า ผมมีได้กับได้มีเสียอยู่แต่ก็คือได้มันส่วนมากกว่าเสียไง เวลาผมเติมเล่นผมบอกเลยว่าทุกท่านจะเห็นในหลายคลิปนะครับคือผมจะไม่ปิดจำนวนเงินเลยผมจะเติมเล่นทีละ 5,000 เห็นไหมครับทุกครั้งที่ผมจะอัดคลิปหรือว่าจะเล่นนะครับผมจะ5,000 ถามว่า 5,000 เล่นได้หรือเสียผมก็ถอนออกมาใช้เหมือนเดิมมันไม่ไปไหนนะครับเพราะเว็บนี้มันมั่นคงเรื่องการเงินจริงๆไม่งั้นผมไม่กล้าเติมเยอะขนาดนี้จริงๆนะครับผมกล้าการันตีเลยโอเคครับผมกล้าพูดเลยว่าไม่มีโกงแน่นอนโอเคครับเราจะไปพูดพร่ำทำเพลงครับหาเซ็กซี่บาคาร่าดีกว่า <laughs> หาสาวนมตุ่มเรา <laughs> ช่องผมจะโดนปิวไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับผม โอเคครับอยู่ที่เซ็กซี่บาคาร่านะครับเดี๋ยวเติมยอดเข้าไปครับตอนนี้มี 5,000 นะวันนี้จะใช้ทุนอยู่ที่เท่าไหร่ดี ตัวนี้ เดี๋ยวผมคิดก่อน เอาสักพันไหม1,000ไปเลยไหมครับ1,000เลย ผมคิดว่ามันจะใช้ทุนสูงเกินไปครับ1,000เดี๋ยวเอา500แล้วกันสำหรับ อยู่ในระดับช่วงปานกลาง เอา500ดีกว่าเดี๋ยวเติมเข้าไปเลยนะครับผม ก็ transfer แล้วก็กดสตาร์ทเลยนะครับผมก็คือเริ่มเล่นเกมเลย ก็ จะใช้1,000เลยก็ไม่เป็นไรครับ500ก็อยู่ในช่วงที่แบบเกณฑ์กำลังพอดีเนาะไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปโอเคครับมาเล่นให้ดูกันสดๆเลยนะครับผม สำหรับช่องทาง YouTube ก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ได้เลยครับอยู่ที่รูเล็กครับผม โอเคครับมาดูกันเลยครับ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมครับทุกครั้ง แล้วก็ดูสถิติก่อนทุกครั้งในการเข้าเล่น เห็นไหมครับ เนี่ยผมจะย้ำหลายๆคลิปนะครับถ้าเพื่อนคนไหนที่ติดตามผมจะบอกว่าให้ย้อนดูสถิติเห็นไหมครับไล่ดูก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าผลการออกรูเล็ตก่อนหน้านี้มันคืออะไร เพื่อนๆสามารถดูสถิติได้ อันนี้ทำไมนานจังเลยทำไมไม่เปลี่ยนไปที ไล่ดูสถิติรอครับตอนนี้น่าจะเปลี่ยนคนหรือเปล่า เพราะผมก็ อยู่ในช่วงรอยต่อแล้วเข้ามาเพราะผมก็เพิ่งเลิกงานเนาะโอเคครับผม อันนี้คือผลออกประวัติยังอยู่ในโซน6เหมือนเดิม ใช้คำว่าเหมือนเดิมก็คือมันซ้ำกันเห็นไหมครับ6แล้วก็18แล้วก็6 <laughs> คือยังไม่เล่นหรอก <laughs> แต่อันนี้ไง มาทายผลไว้รอแล้ว อุ้ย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 
เริ่มการวางเดิมพัน พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย
อุ้ย สุดยอดครับ อู้อุ้ยผ่านอุ้ยอุ้ยอุ้ยวันนี้เจอของใหญ่ โอ้โห โอเคโอเคครับเดี๋ยวผมลงไปแล้วกันผมลงหนึ่ง เดี๋ยวดูสถิติก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับโอ้เจอของใหญ่โอ้มือไม้สั่นแล้วก็ลงดำเดี๋ยวผมขอเรียบเรียงก่อนครับลงดำสูงสูงเดี๋ยวดำสูงเดี๋ยว
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ลงตัวหนึ่งโอ้ไม่ลงดีกว่า <laughs> ลงไม่ทันอุ้ยสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวโอ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับตานี้ขอยกไว้ก่อนนะครับผมลงไม่ทันจริงๆครับข่าวอุ้ยโอ้เดี๋ยวเอาใหม่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งสติแป๊บหนึ่งครับโอ้โหแบบใหญ่มากโอ้โหใหญ่มากจริงๆตุ่ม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  <laughs> ต้องขอโทษขออภัยนะครับความหื่นมันทะลุจอแล้วตอนนี้ โอเคครับ ไม่เป็นไรก็ถือว่าดูเชิงแล้วกันนะครับตาแรก โอเคครับออกอะไร18โอเค18นะ ดูสติ เฮ้ยมันออก18แล้วนี่หว่า ใช่ไหม18เฮ้ยมันไม่6 18 6แล้วก็18อีกเหรอ
18
เฮ้ยอย่าว่า โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเป็นเล่นอย่างนี้นะครับผมเข้าออกแบบนี้นะออกแบบ สลับกันอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยว ลงต่ำลงโซนต่ำไปเลยเหมือนที่ผมเคยเล่นก่อนหน้านี้หลายคลิปลงรัดไว้เลยครับ 100บาท
เริ่มการวางเดิมพัน เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
แล้วเราก็ลง ที่โซน2ไว้เลยครับเพราะมันอยู่ในโซนของช่วงกลางๆครับผมแล้วตอนนี้ผมจะเปลี่ยนมาเล่นที่ดำและแดงนะครับเห็นไหมครับผมจะลงดำแล้วก็สลับแดง เพื่อนๆสามารถเลือกลงได้ตามใจชอบนะครับแต่ตัวนี้ผมจะคุมโซนไว้ที่ 1-18 เพื่อนๆสามารถเลือกโซนสูงก็ได้นะครับสูงก็จะเป็น 9-36 นะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
อุ้ย โอเคครับผมกดยืนยันไปแล้วครับผมโอเคครับโอ้ดูมุมสูงครับ โอ้ยทุกคลิปเลยโอ้ยอีแม่ทำไมตุมขนาดนั้นเอ้ย โอ้ยสุดยอดเลยครับผม เล่นรูเล็ตเนี่ยเหตุผลที่ผมชอบนะครับ สำหรับแฟนพันธุ์แท้หรือ FC ผมจะรู้เลยครับว่าแบบ <laughs> เซียนสามนี่ <laughs> ดูแต่หน้าอกอย่างเดียวเลย <laughs> จะโดนปิวไม่ได้18บวกแล้วเนี่ยอันนี้ออกอะไรครับ ออก16หรือเปล่า ผมก็ตามนี่ออก16เห็นไหมครับ อยู่ในโซน 16 แดงแต่ผมไปลงดำตัวนี้อยู่ในโซนต่ำนะครับตัวนี้แล้วก็อันนั้นเราจะได้กำไรที่500
16
บาทเหมือนเดิมครับเห็นไหมครับ มันอยู่ในโซนที่2นะครับแล้วก็อยู่ใน ต่ำนะครับ1ถึง18เราจะได้กำไร500 บาทเราทุนเรา300 บาทได้กำไร200 บาท
เริ่มการวางเดิมพันเทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ
ตอนนี้เราได้ 700 บาทแล้วนะครับ สูตรนี้เราสามารถพลิกแพลงได้นะครับแล้วก็ มีอะไรที่ไม่แน่นอนกล้าพูดเลยว่ามันต้องพลิกแพลงในการเล่นทุกครั้งต้องมีไหวพริบและสตินะครับอย่าดูอะไรตุ่มๆหรือว่าสิ่งล่อตาล่อใจมาก ตัวนี้ผมจะลงเหมือนเดิมนะครับที่ดำแล้วก็โซนกลางครับคือผมจะยึดไว้ตอนนี้ก็คือ1ถึง18แล้วก็โซนที่2นะครับก็จะยึดไว้เลย
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
แล้วก็จะมาเปลี่ยนแค่ดำกับแดงแค่นั้นเองนะครับเพื่อเพิ่มโอกาสในการชนะ โอเคครับผมก็เพิ่มโอกาสไปเล็กๆน้อยๆครับโอ้ยส่งจูบเลย อีพ่ออีแม่ <laughs> บางคนเล่นไปด้วยถือทิชชู่ไปด้วย <laughs> ก็มันเป็นสิ่งล่อตาล่อใจไงมันมีความสุขด้วยไงเล่นเพลิดเพลินเล่นสนุกสนาน โอ้อันนี้ความเสี่ยงครับ เนี่ยมาดูที่ความเสี่ยงครับความเสี่ยงถ้าออกในโซนที่สูงครับเห็นไหมครับ28เราก็จะเสียนะครับ เสีย200 บาท เสีย100 บาทเพราะเรายังถูกที่ดำเห็นไหมครับ
28
เราลงทุนไป300นะครับแล้วก็ได้คืนมา200ก็เสียไป100 บาทนี่คือความเสี่ยงเล็กๆน้อยๆครับที่อยู่ที่ว่าถ้าออกฝั่งสูงเพื่อนๆจะรับได้ไหมแต่อย่างว่าครับสูตรที่ผมมาบอกหรือว่าเทคนิคในการเล่นที่ผมมาบอกทุกครั้ง
เริ่มการวางเดิมพัน
เพื่อนๆสามารถนำไป ประยุกต์และพลิกแพลงได้
ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ
ตรวจดู ตารางสถิติครับเหมือนที่น้องเขาบอกได้เลยนะครับผมแล้วก็ดูด้วยว่าเปอร์เซ็นต์มันจะออกอะไรเพื่อนก็เลือกเลยครับจะลงดำหรือแดงอันนี้ผมลังเลแหละผมลงดำ <laughs> เฉยๆนี่แหละ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าชอบดำ <laughs> แต่เนี่ยที่ สีส้มเนี่ยผมบอกเลยว่า
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ขาวมาก <laughs> อันนี้คัพอะไรอ่ะอันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้นะครับก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับว่าเขาคัพอะไรนะครับผมจะคับ A คับ B คับ C นะ <laughs> คอมเมนต์แล้วกันเพื่อความสนุกสนานนะครับผม สำหรับใครที่อยากลงเดิมพันหรืออยากเล่นนะครับที่เว็บ asia76 เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับเพื่อนก็สามารถไปกดคลิกสมัครได้นะครับผมโอเคครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับว่าเขาคับอะไร <laughs> ช่องอื่นเขาแบบมีแบบออกอะไรแต่นี้คับอะไร <laughs> โหด <laughs> โอเคครับผมออก4ครับอยู่ในดำอ้าว ถ้าอยู่ในโซนตัวนี้ครับเราก็ จะได้คืนมาแค่400 บาทได้กำไร100 บาท เพราะมันออกเห็นไหมครับ1นะครับถึง18นะมันอยู่ใน4นะครับผมแล้วก็ออกสีดำ
4
เนี่ยก็ไม่ได้มากก็ได้น้อยไม่เสียมากก็เสียน้อยนี่ครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสูตรที่
เริ่มการวางเดิมพัน
ผมแนะนำแล้วกันครับเป็นสูตรทำเงินอีกหนึ่งสูตรแล้วกันนะครับผม
ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ
ก็สามารถดูแล้วไปศึกษาประยุกต์ใช้นะครับผมไม่เคยห่วงนะครับผมก็เล่นให้เพื่อนๆดูแล้วกันเป็นประสบการณ์หรือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรรีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับผม ใช้ทุนที่ไม่เยอะครับมีน้อยก็ลงน้อยมี มากก็ลงมากนะครับผมอยู่ที่เพื่อนๆแล้วกันนะครับผมเล่นอย่างมีสติแล้วมีวินัยและเป้าหมายนะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
โอเคครับลงไปเรื่อยๆครับผม หมุนนะครับ นี่เต้นยั่วๆเล็กๆน้อยๆครับสำหรับเซ็กซี่บาคาร่านะครับให้ผมไปเล่นค่ายอื่นผมก็ไม่เล่นนะ <laughs> เหตุผลคงไม่ต้องบอกนะครับว่าให้เล่นค่าย <laughs> อื่นทำไม คือค่ายนี้มันโตมาก <laughs> โตมาก อันนี้ออกอะไรครับ ออกแดง ออกแดงอะไร ออกแดงสูงหรือเปล่า ออกแดง 21ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ 300 เนี่ย นี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับ case study นะครับผมให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ก็เห็นไหมครับ อยู่
21
สถิติ อยู่ที่ 500 บาทครับผม เห็นไหมครับ ถ้าออกอยู่ในช่วงโซน 2 เนี่ยเราก็ได้กำไรอีก 200 บาท ตอนนี้ผมได้ 900 บาทแล้ว แต่ผมยังไม่หยุดเลยครับผมจะเล่นให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับผมวันนี้ผมตั้งเป้าไว้สัก
เริ่มการวางเดิมพัน พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย
ได้กำไรสัก 1 เท่า ผมมีทุน 500 ก็ได้สัก 500 บาท ผมก็จะเลิกเล่นแล้วได้กำไรเพิ่มอีก 500 บาทก็พอละ เดี๋ยวผมเล่นให้เพื่อนๆดูครับนี่มันถือว่าเป็น บางสิ่งบางอย่างนะ บางคนเขาก็ไม่ทำอย่างนี้นะครับ แต่วันนี้ผมเล่นให้เพื่อนดู หรือว่าใครที่พอใจแล้วก็สามารถถอน
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เงินออกมาใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับ แต่อันนี้ผมเล่นรีวิวให้เพื่อนดูนะครับว่า จะเป็นยังไง ที่เงียบไม่ใช่อะไรนะครับกำลัง ตั้งใจดูนะครับ ดูตูมๆอยู่ ช่องผมจะปิวไหมเนี่ยครับผม อย่ากดรายงานนะครับผม <laughs> บอกเลยว่า ช่องผมมันไม่ใช่ 18 บวกนะ <laughs> แต่มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคล <laughs> อะไรครับนี่ โอ้ 24ก็อยู่ในโซนอ่ะที่ยัง ยอมรับได้ครับตอนนี้ แต่ตอนนี้ผมลงแดงไปเมื่อกี้นี่ครับผมไม่ได้ลงดำนะ 24 เป็นดำก็อยู่ทุนครับ
24
2 เท่านะครับ ก็ถือว่าอยู่ทุนนะครับ ก็เนี่ยครับมันเป็นอะไรเกร็ดเล็กๆน้อยๆครับผมไม่ เสียมากก็เสียน้อยครับ ไม่ได้มากก็ได้น้อยแล้วก็อยู่ทุนเนี่ยครับสูตรนี้มันก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่าง
เริ่มการวางเดิมพัน พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย
นะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับผมก็ไม่ว่ากันนะครับผมไม่เคยหวงอยู่แล้วนะครับผมหรือว่าจะไปทดสอบทำหรือว่าอะไรกันแล้วแต่นะครับผมเดี๋ยวผมก็คิดว่ามันเป็นสิ่งอะไรที่โอเคแล้วกันสำหรับผมนะเป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งสูตรทำเงิน ดูไปเรื่อยจ้า โชว์จ้า
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
โอ้ ผมอยากรู้เหลือเกินครับอะไร อย่าลืมนะครับผมก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่า ใต้คลิปด้านล่างเลยนะว่าคัพอะไรนะครับผม <laughs> ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมใครที่อยากจะทดลองเล่นเดิมพันดูก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับผมการเล่นอย่างมีสติก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ดูเพื่อความสนุกความสนานแล้วก็เพลิดเพลินและความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ออก 29นี่ครับผมเห็นไหมครับ นี่คือความเสี่ยงครับถ้ามันออกสูงอย่างนี้ครับ แต่เราลงดำคุมไว้อยู่ เราก็จะเสียน้อยลงนิดนึง เห็นไหมครับ แล้วก็ได้
29
200 เพราะเราคุมดำหรือแดงเป็นการคุม เปอร์เซ็นต์การถูกของเราอีกหนึ่งทาง โอเคครับ ก็เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะขอลงเดิมพันอีกสัก 1ครั้งแล้วกันนะครับให้เพื่อนๆดูสถิติประกอบเลยนะครับ
เริ่มการวางเดิมพัน เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
ออก 29 ครับเมื่อกี้นี่ดำ เดี๋ยวผมลงเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับ ก็เดี๋ยวเลือกดำหรือแดง ขอเลือกดำเหมือนเดิม <laughs> เพราะเมื่อกี้มันออก 29 ดำ เปอร์เซ็นต์ในการออกที่จะออกดำนะครับของรูเล็ตนะครับ ก็คือมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะออกดำต่อกันอีก
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
โอเคครับผม หรือว่าไม่ออกก็ได้ <laughs> โอเคครับ ก็ดูไปเรื่อยครับ ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนอยากดูอะไรตุ่มๆ หรือว่าอยากให้ผมทำสูตร หรือว่าทำคลิปอะไรเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แต่อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่า เขาคับอะไร <laughs> คับอะไรนะครับผม อันนี้ออกอะไรครับ ออก 18 หรือเปล่า อ้าว ถ้า 18 อย่างนี้ก็โดนนี่ครับนี่ อ้าว อยู่ใน 18 จริงๆด้วยครับผม ผมมองไม่เห็นใช่ไหม เดี๋ยวรอกล้องซูมให้ชัด 18 ครับจริงๆด้วย โอเคครับผม 18 อย่างนี้นะครับผมก็ได้เพิ่มมาอีก 500 บาทครับ ผมก็จะพอแล้ว เห็นไหมครับ
18
เห็นไหมครับ 500 บาทจริงๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ถือว่า บรรลุเป้าหมายครับ ตอนนี้ยอดของผมนะครับ ก็มี 1,000 บาทแล้ว เห็นไหมครับผม 1,000 บาทแล้วครับผม ได้ครบยอดแล้วครับ ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมแล้ว
เริ่มการวางเดิมพันใกล้จะชนะแล้วค่ะ
ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผม
อีกนิดนึง
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าเขาคับอะไรนะครับ สาวคนนี้คับอะไรนะครับผม วันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ผมขออนุญาตไปปล่อยน้ำออกก่อนแล้วนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ